เฉลยแล้ว มนุษย์จากดาวดวงอื่นลงจอดสหรัฐพาสปอร์ตประทับตราประเทศที่ไม่มีบนโลก เรื่องราวที่ทำให้คนรู้จักกันว่า หญิงจากทอเรนซอกกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เมื่อมีคลิปแสดงถึงหญิงหนึ่งที่ปรากฏตัวที่สนามบิน JFK ในนิวยอร์กพร้อมพาสปอร์ตจากประเทศ Torenza ซึ่งไม่มีอยู่ในแผนที่โลกเลย แต่เมื่อเราเข้าไปตรวจสอบลึกลงไปก็พบว่าเรื่องนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อสร้างเรื่องราวขึ้นมาทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยี AI สามารถสร้างเนื้อหาที่เหมือนเป็นจริงได้อย่างง่ายดาย ทอเรนซอหรือ Torenza ที่ไม่มีในแผนที่โลกก็เป็นประเด็นที่ทำให้คนรู้จักกันมากขึ้น หญิงในคลิปแสดงพาสปอร์ตของประเทศนี้และบอกว่าประเทศนี้ตั้งอยู่ในแถบคอเคซัส แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็พบว่าไม่มีประเทศนี้ในระบบหรือแผนที่ใด ๆ คลิปนี้กลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลทำให้มีการถกเถียงว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นการใช้เทคโนโลยีดีเฟกซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สามารถสร้างภาพและวิดีโอที่เหมือนเป็นจริงได้อย่างง่ายดาย ระบบตรวจสอบยืนยันแล้วว่าคลิปนี้เป็นของปลอม ที่ถูกสร้างโดยปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทำให้เราไม่สามารถยืนยันว่าหญิงในคลิปมีตัวตนจริงได้ และไม่มีรายงานเหตุการณ์จากสนามบิน JFK หรือหน่วยงานทางการใด ๆ เว็บไซต์ Mevotis ได้รายงานว่าพาสปอร์ตในคลิปนี้มีลักษณะของกราฟิกที่สร้างโดยระบบ AI และไม่มีความสมจริงในรายละเอียดต่างๆ เช่นลายเส้นการสะท้อนแสงและตราประทับ แรงบันดาลใจจากตำนาน ชายจากทอเรดที่เกิดขึ้นในปี 1954 ที่สนามบินฮาเนดะกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นชายคนหนึ่งอ้างว่าเดินทางมาจากประเทศทอเรสซึ่งตั้งอยู่ระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนพาสปอร์ตของเขาดูเหมือนจริงและมีตราประทับจากหลายประเทศ แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถยืนยันการมีอยู่ของประเทศนั้นได้ ชายดังกล่าวถูกกักตัวไว้ที่โรงแรมใกล้สนามบินเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมแต่เช้าวันถัดมาเขากลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานลึกลับที่ถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบัน กรณีของหญิงจาก Torenza นี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของเทคโนโลยี AI ในการสร้างเนื้อหาที่เหมือนเป็นจริง ทำให้เราเห็นว่าการเชื่อถือเนื้อหาที่ไม่มีหลักฐานและไม่ได้ตรวจสอบอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดได้อย่างง่ายดาย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าควรใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาประเภทนี้ และไม่ควรรีบแชร์ต่อหากยังไม่มีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ยืนยันเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของข้อมูลเท็จที่อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หลังจากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่า Torenza ไม่ใช่ประเทศที่มีอยู่จริง และหญิงในคลิปก็ไม่มีตัวตนการสร้างเนื้อหานี้น่าจะมีจุดประสงค์เพื่อสร้างความสนใจหรือความบันเทิงโดยใช้แรงบันดาลใจจากตำนานเก่า ชายจากทอเรดมาผสมผสานกับเทคโนโลยี AI บทเรียนสำคัญคือการเสพข่าวในยุคดิจิทัลควรมีการตรวจสอบก่อนเชื่อโดยเฉพาะเมื่อเนื้อหานั้นดูเหลือเชื่อหรือไม่มีหลักฐานสนับสนุนจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือการเชื่อถือและแชร์ข้อมูลไปอย่างง่ายดายอาจจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและสร้างความกลัวให้กับคนอื่นได้อย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่าความเป็นไปได้ที่เทคโนโลยี AI สามารถสร้างเนื้อหาที่เหมือนเป็นจริงได้อย่างง่ายดายและทำให้เราเชื่อถือได้ง่าย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรมีวิจารณญาณในการรับชมและแชร์เนื้อหาในยุคดิจิทัลนี้ ขอบคุณข้อมูลอ้างอิง 1. Mevotips Fact Check Torenza Passport at JFK https://mevotips.com/blog/fact-check-Torenza-passport-JFK-airport-video-is-100-fake/ 2. Snopes The Man from Taured Legend https://www.snopes.com/fact-check/man-from-Taured-parallel-universe/ 3. KLAIGENERATED JFK Video Analysis https://www.inc.com/news/who-is-the-Torenza-passport-woman-viral-JFK-story-racist-questions-about-AI-generated-misinformation.